Sunday Channel อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ในทุกสัปดาห์นะครับ มันไม่หยุดนะครับ วันนี้นะครับช่อง Sunday Surf Skate นะครับก็จะมาสอนมือใหม่นะครับในการนะครับเบรกสเก็ตบอร์ดนะฮะเบรกยังไงนะครับไม่ให้หัวทิ่มเนาะเบรกไงให้ปลอดภัยนะครับเพื่อไม่ให้เราเนี่ยไปชนกับสิ่งกีดขวางนะครับหรือชนผู้คนได้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มือใหม่นะฮะจะต้องเรียนรู้จาก EP ที่แล้วที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือการขึ้นนะครับเซิร์ฟสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะฮะวิธีง่ายๆ คือกระโดดขึ้นไป นะครับผมอันนี้ผมสอนไปแล้วนะครับเหยียบ truck นะฮะกระโดดขึ้นไป โอเคครับยังไงก็ไม่ร่วงนะครับ จากนั้นนะที่ผมได้สอนไปแล้วนะครับก็คือการที่เรานะครับ จะไถลสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะฮะไถลยังไงนะฮะ ให้เราใช้เท้าที่เราถนัดหรือข้างที่มีแรงอย่างเช่นผมถนัดด้านขวาเนี่ยฮะข้างนั้นน่ะจะเป็นด้านไถนะฮะด้านที่ผมไม่ค่อยถนัดเนี่ยจะไว้ด้านหน้านะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะฮะผมถนัดเท้าขวานะผมเอาเท้าขวาไถ โอเค นะฮะ ผมถนัดเท้าขวาเนาะผมจะใช้เท้าขวาไถนะครับ โอเค นะครับอันนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้แล้วนะครับสำหรับการหยุดสเก็ตบอร์ดนะครับจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีหลักการเนาะใช้ common sense ด้วยซ้ำไปนะครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีง่ายๆสำหรับมือใหม่เลยนะครับวิธีที่1นะครับวิธีการเบรกง่ายๆเลยเนาะ นะฮะเวลาเราไปเจอสิ่งกีดขวางหรืออะไรนะฮะ ไหลไปนะครับเราจะลงให้เรากระโดดลงเลยนะฮะอันนี้ในกรณีที่บอร์ดไหลไปไม่แรงนะครับเราสามารถกระโดดลงได้เลยนะฮะ เฮ้ยกระโดดลงสองเท้านะฮะกระโดดลงสองเท้าเท่าๆกันนะให้เราทรงตัวได้นะครับ ต่อมาอีกแบบหนึ่งนะฮะใช้เท้าไถนะฮะ เหมือนตอนเด็กๆเราปั่นจักรยานนะครับแล้วก็จักรยานเราเนี่ยไม่มีเบรกมือเนาะเราใช้เท้าของเราเนี่ยฮะผมในการหยุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างอาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกทีไถไปนะฮะใช้เท้าหยุด นะครับ ไถมาแล้วนะครับ ใช้เท้าของเราหยุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่นะครับทรงตัวนิดหน่อยนะฮะใช้การทรงตัวนิดหน่อยแต่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับผม อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่นะฮะชาว surfskate นะครับนิยม กันเป็นจำนวนมากสำหรับคนที่มีพื้นฐานไปสักระยะหนึ่งคือการ snap นะครับการ snap บอร์ดนะครับผม มาปุ๊บนะครับจะเลี้ยวปุ๊บก็ snap หยุดนะครับเพื่อหันไปอีกทางหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับวิดีโอสาธิตกันเลยนะครับว่าแต่ละวิธีเนี่ยนะฮะ การหยุดเนี่ยเป็นในรูปแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันก่อนเลยนะครับวิธีการกระโดดลงบอร์ดนะครับ ไหลมาแล้ว กระโดดนะครับ
แล้วก็พี่ใช้นึกอะไรกลับอะ
วิธีที่2นะฮะ ต่อไปวิธีที่3
ยังไงก็ยังในมือที่สามเลย
มันไม่หยุดนะครับ
ทำใหม่ใช่ไหม อ๋อไปทำเรื่องที่8พี่ก็เลยไม่รู้
นี่คือวิธีการหยุดวิธีที่3นะฮะอาจจะเอามือจับบอร์ดจับพื้นด้วยก็ได้นะครับอีกรอบนะฮะ
ทำไมอีกครั้งใช่ไหม
ครับผมก็สำหรับมือใหม่นะครับก็นะครับไถเป็นแล้วนะฮะผมอาจจะปั๊มเป็นแล้วเนี่ยนะฮะยังไงอย่าลืมฝึกเบรกด้วยนะครับเพราะว่าเบรกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับในการพื้นฐานในการเล่นสเก็ตบอร์ดทุกชนิดเลยนะครับก็อย่างที่บอกเนาะพื้นฐานเนาะอาจจะจากการกระโดดออกก่อนก็ได้ครับแต่การกระโดดออกเนี่ยนะฮะถ้ามาเร็วๆเนี่ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่าการทรงตัวของเราเนี่ยมันจะทรงตัวไม่ได้นะเวลาเรารีบกระโดดลงมาจากพื้นเนาะอาจจะเจ็บหนักกว่าเดิมได้นะครับ2นะครับวิธีที่ค่อนข้าง safe นะครับก็คือวิธีการนะครับใช้นะครับเท้าของเราเนี่ยแหละครับเป็นตัวเบรกนะครับผมแต่ต้องบอกเลยว่าน้ำหนักของเรานะต้องลงไปที่เท้าของเราที่เหยียบบอร์ดด้านหน้านะครับ เท้าเนี้ยเราก็สามารถสไลด์ไปได้ค่อยๆสไลด์ไปนะฮะค่อยๆเบรกนะไม่ใช่ลงไปจึ๊กอย่างเงี้ยนะอาจจะหน้าทิ่มตีลังกาได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือ snap นะครับ snap เนี่ยสำหรับคนที่ชำนาญแล้วนะครับก็ สามารถที่จะฝึก snap กันได้นะครับเป็นการหยุดแบบเท่ๆ cool ๆนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีคลิปนะฮะในการสอน snap อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมไม่เก่งนะครับ แล้วก็กีฬา surfskate เนี่ยถือว่าเป็นกีฬาใหม่เนาะดังนั้นมือใหม่นะเรามาฝึกแล้วเราจะเก่งไปด้วยกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ มีอะไรสามารถที่จะติชมกันได้เลยนะครับสำหรับช่องนะครับ Sunday Surf Skate นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ Surf Skate ยี่ห้อสไลด์ที่ผมรีวิวอยู่นี้นะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับ Slide Surf Skate นะครับ Thailand นะครับผมก็สามารถที่จะไปสอบถามได้นะของมาเมื่อไหร่นะครับ มีแผ่นรูปแบบไหนนะครับ ผมก็สามารถไปสั่งจองกันได้นะครับได้ข่าวว่าตอนนี้ของค่อนข้างขาดตลาดนะครับ หลาย ๆ ประเทศขาดตลาดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องอดใจรอกันนิดนึงนะครับสำหรับ surfskate แบรนด์ระดับโลกนะครับ แบรนด์ของสเปนนะครับ แล้วก็มี pro player ชั้นนำด้วยนะ ใครสนใจก็ไปตำกันได้นะครับ หรือว่าใครเล่นตัวไหนนะครับ สามารถมารีวิวนะครับ แล้วก็แนะนำใต้คอมเมนต์กันได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะฮะใครที่มีวิธีเบรกนะครับ ที่อยากจะแนะนำผมเนาะหรือคนในช่องนะครับ ก็สามารถแนะนำมาได้เลย ผมจะได้ไปฝึกนะครับ ผมให้เล่น surfskate กันสนุกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ เย้
Sunday Channel อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ในทุกสัปดาห์นะครับ